ค่ะกับสวัสดีงามๆค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องไปนะคะเนาะค่ะมื้อนี้แอดได้เดินทางมาวัดปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะ มื้อนี้ก็ได้นำ นั่นเนาะค่ะสาดยางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาถวายปู่เนาะค่ะพี่น้องเนื่องจากอันเก่าเพิ่นมันนั่งแล้วมันเปื่อยเบิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ได้ซื้อสาดมาถวายปู่เนาะค่ะ ภาษาอีสานเลยเด้อค่ะพี่น้องสาดนี่ค่ะเสื้อมัน เขาขายรุ่นใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเว้าผิดเว้าถูกก็กราบขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะมื้อนี้ก็ได้นำมาถวายปู่เนาะค่ะไปมาเปลี่ยนให้เพิ่นใหม่เนาะค่ะ ก็มาตามเลขสูตรแนวทางของปู่เนาะค่ะว่า เพิ่นยังอยู่คือเก่าบ่หรือว่าเปลี่ยนแปลงโตใดบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ฝากพี่น้องป้องปายได้เด้อค่ะสำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ได้เด้อค่ะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะ เอฟ ซี ใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เด้อค่ะเวลาแอดมินลงหยังก็สิได้รู้ก่อนใครรวยก่อนใครหรือว่าข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ว่าสิเป็นแนวทางหรือข่าวสารต่างๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันนี้เฮามาไปกราบปู่พร้อมๆกันเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ อันนี้แหละค่ะพี่น้องห้องพิษห้องถึก ค่ะสิเอาไปถวายปู่เปลี่ยนให้ปู่ใหม่นะคะพี่น้องค่ะ ปู่เพิ่นว่านั่ง นั่งแล้วมันติด ติด ติดนั่นเพิ่นบ่เนาะค่ะติดขาเพิ่นเบิดค่ะมันเก่าแห้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันนี้เฮามาไปกราบปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
ไม่แล้ว อยู่ตั้งแต่จ้า สองปีแล้วเนี่ย
ค่ะ แต่
เออเดี๋ยวสัตว์อยากไม่แล้ววันนี้
ค่ะสาธุค่ะปู่ค่ะสาธุสาธุ
สา นี่นะคะเด้อนำสารมาถวายปู่ อันเก่าก็สองปีแล้วเนาะปู่เนาะ
อืม
เก่า
เออว่าโยมทักว่าฟูอัน ปากปากผ่อนเนี่ยเด้อฟูนะ มันดังเลยเด้ออยู่นี่วะ เมื่อวานก็แซ่ไปให้ซุ่มอยู่ต่างประเทศพุ่น
ว่าผู้สาธุ
เออเมื่อวานนี่แซ่ให้ ห้าหกคนแซ่ให้เมื่อวานนี่
ค่ะ
ค่ะ
เบิ่งแล้วรวยให้ได้มาบ่ปู่
เบิ่ง ฮะ
เบิ่งแล้วรวยมาไปหาเก่ามาไป
มองมาท่านนี่นั่นเห็น
บ่มานี่ละกำลังไล่น้ำกล
อ๋อตั้งมากับเมื่อคือเก่าแล้วนะ
ค่ะ
เลขนั่น ฝันสองคืนสามคืนน่ะแล้วปู่ก็ว่าแม่ละเลขนั่น
แม่นบ่ค่ะ
มันเป็นหยังคือตรงกันแท้
อืม
อันมื้อเช้าในเบิ่งของอันนี้มดอัน ปู่อีหยังอันปู่เพิ่นคือให้ถือเป็นหยังมันคือให้คือกันกับเลขปู่แท้
อยู่ไสปู่
เออ
วัดใดปู่วัดใด ฮะปู่
เว้ย
ปู่วัดใดตรงกันกับวัดใด
ปู่อีหยังมื้อเช้านี่
อืม
อันปู่ ปู่สารคามปู่อีหยังเนี่ย
สารคามบ่
โธ่โธ่เขาเจ้าบ่ได้ไปถ่ายเป็น กิจลักษณะเด้
อืม
ก็เจ้าสิโทรถามเอา
โอ้ค่ะค่ะ
แล้วก็เจ้า ให้มาตัวเดียวกันกับปู่
อืม
เพิ่นให้วิ่งเจ็ดกับหนึ่งของปู่มันก็มีเจ็ดหนึ่งละบัดเห็นบ่เพิ่นว่าวิ่งหนึ่งเห็นว่าหนึ่งมาหลักสิบบน
ค่ะ ค่ะ แม่นแม่น
งวดก่อนเนี่ยเพิ่นก็เข้า เพิ่นเข้าเจ็ดสองงวดก่อนน่ะเจ็ดหลักสิบสองหลักหน่วยงวดนี้เพิ่นหนึ่งหลักสิบเจ็ดหลักหน่วย
ค่ะ
มันเข้ากันกับเลขปู่แล้วเพราะว่า
เป๊ะเลย
บ่ได้เปลี่ยนเลขดอกไม่ออกปู่เอามั่นใจมั่นใจละเลขกันนะ
อ่ามันใจคักแล้วเนาะปู่เนาะ
โอ้มั่นใจละอะ
อ่า มาได้ยินได้ยินเสียงปู่ก็ดีใจดอก
ที่ อ่าอ่า
เพราะว่า เอฟ ซี นี่ สิไป
มั่นใจละเลขก็คือจังซี่
อ่า
โยมเพิ่นโทรมาเพิ่นเอาไปเสี่ยงเบิ่ง
อืม
ปู่ หนูฝันว่า หนูได้ ไปหนองน้ำไปริมสระเพิ่นว่า
อืม
ไปหนองน้ำแล้ว มันมี อีหยังเพิ่นว่ามีจระเข้ตัวหนึ่งจระเข้ตัวหนึ่งลอยมาหาหนูว่าซั่น
อืม อืม
บัดนี้ก็ หนูเอาปลาไปปล่อย มันลอยมาก็บ่กัดหนูดอก
อืม
บัดนี้ปู่ตีความฝันให้หนูเนี่ย ตามที่เคย เบิ่งทำนายฝันนั่น ฝันเห็นจระเข้นี่เลขจระเข้มันมีเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดศูนย์
ค่ะ
บ้านนี้ไม่ยิ่ง เป็นน้ำซีผู้ยิ่งละฝันทั่วมาบอกผู้ยิ่งเป็นน้ำซีน้ำเป็นหนึ่งจระเข้เป็นเจ็ด นี่เนี่ย
ค่ะ สี่เจ็ดหนึ่งนะปู่เนาะ
อ่าจระเข้มันเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์จระเข้น่ะเลขในจระเข้น่ะ
อืม
บ้านนี้ก็เลยว่าเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งมันเข้ากับความฝันกันละเราก็ไปตีเลขตัวนี้พร้อม
ค่ะ
ไปตีสี่เจ็ดหนึ่งโลมาเมื่อเช้าดิ
อืม
เอาคักๆเด้อปูงวนเนี่ยว่าท่านไม่ ปูก็ว่ามัน ตัวนี้แล้วล่ะมาเจ็ดหนึ่งเนี่ยหนึ่งเจ็ดมันตรงกันหลายสำนักอยู่หรอกเลขนั้นเพราะว่า เลขสี่นึกนี่ หาลอตเตอรี่ไว้เลยตาราง
อืม
งูบอกไว้อย่างดีเลยหาลอตเตอรี่ไว้เลยตารางนี่เลขสี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่
ค่ะ
คันดับบนออกล่างทันทีเลย
ค่ะ
เลขสี่หนึ่งหนึ่งสี่แต่ว่าเจ็ดนี่ สงสัยเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่ที่เป็นบน
อืม
เลขนี่ มาซ่อนทางมันนี่เลขนี่ย่านเจ็ดย่านหนึ่งบนหนึ่งล่างเลขเยอะๆนี่
ค่ะ
งวดที่มานี่
อืม
เพราะว่าว่าหัน ก็ว่ามันหาบนหาล่างมันมันไปเป็นแต่หาล่าง
อืม
บนมันมันมันก็ออกเลข มันจะว่าเลขนั่นเจ็ดปีนี้นะตลอดปีแล้วแต่ไป
อืม
เดินดีได้ได้ละเจ็ดนี่
ค่ะ
เขาก็ว่าเจ็ดที่ยังอีกอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
วันนี้ยังที่มีเจ็ดอีกอยู่แต่ว่า จังไดจังไดก็ ให้รอสรุปมือวันที่ที่มหาผู้ที่สรุปให้ว่าเลขนี่เลขนี่อยู่นี่สี่คู่นี่
ค่ะ
เลขตัวใดสิเด่นสุดๆตัวใดสิ
ค่ะ
แปลว่าเลขที่เหลือสองหางเท่านั้นเอง
ค่ะ
ถ้าว่าเลขสามล้านเรื่องเลขสามล้านเอามาใส่เลยแต่ว่าปูว่าเปลี่ยนเลขปูมั่นใจคือหนึ่งมาแน่นอน
หนึ่งมาแน่นอนเนาะค่ะ
บ่บนกระล่าง
อืม
ขั้นที่วิ่งนี่คือมือทุกท้ายมือวันที่สิบห้าจะให้วิ่งสองตัวว่าหันกับวิ่งหากับเก้าบนล่างมันก็ออกทั้งหมดทั้งนักกันเลย
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เมื่อวันที่สิบห้านี่จะให้วิ่งสองตัวเลยแต่ว่าวิ่งนั่นยืนหนึ่งไว้แล้วอย่างเนี้ยถ้ารออีกสองตัวมาใส่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะหนึ่งนี่ถ้ามันมามันสิอยู่หลักหน่วยแม่นบ่ปู่อยู่อยู่หลักหน่วยเนาะ
อ่าอ่า อ่า
อ๋อ
หนึ่งนี่คิดว่านี่ อยู่ในตำแหน่งหลักหน่วยเลยหนึ่ง
ค่ะอ๋อหนึ่งหลักหน่วย
นะ เพราะว่า สี่นี่คันมันดับบนมันได้ไปหลักร้อยเลขหลักร้อยมันก็มีสี่กับสาม
ค่ะ
เลขมันไม่ไม่สี่ตัวนี้มันเด่นเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าสี่หนึ่งเนี่ย มันก็ยังค่าใจปูอยู่แต่ว่า เลขสี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่ไปหาลอตเตอรี่มาเลย
ค่ะ
นะทั้งกรุงเทพกรุงไทยมันก็ เขาเจ้าก็เบิ่งอยู่หรอก เขาเจ้าก็งวดที่ผ่านมาก็มันแต่ซื้อบ่ได้
ค่ะ อืม
มันเป็นเลขกันเลขเก้าห้าห้าเก้ามันดังหลายงวดแล้วมันบ่ออกจักเที่ยวมันก็บ่ออกงวดว่างั้น
ค่ะ
เดี๋ยวว่า
ห้าเก้านี่
เออ
กันมาแต่โดนแล้วหัวแต่ออกปู่
บ่เพื่อนมากนี่ ผู้มักสองคู่นี่
ค่ะ
ในใจเด้นี่มักสองคู่นี่
ค่ะ
ในใจผู้นี่แต่ว่า เอฟ ซี สิมักคือกันบ่ทนแล้ว
ค่ะ
มันมักมาคือกันนะมักไผมักมัน
ค่ะปู่
แต่ว่าหาหนึ่งมันบ่เด่นปานใดแต่ว่าเลขน่ะมันสิเด่นอยู่สองหางนี่
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งกับสี่หนึ่ง
ค่ะ
มันตัดบ่ได้แต่ว่าคัดไปคัดมาในเลขกัน ในความฝันเนี่ย มันก็ มันฝันคือกันกับโยม กูก็ว่ามียิ่งสี่คนภาพเป็นเจ็ดน้ำเป็นหนึ่ง สองคืนแล้วมาฝันเห็นน้ำก็คิดว่าที่เป็นตัวนี้แล้วก็เลขสามตัวกับตัวนี้
ค่ะ
ขัดออกซ้ำกันก็ออกอยู่ในนี่ล่ะหรือว่าที่เป็นสี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดหรือว่า เจ็ดสี่หนึ่งหรือว่าอยู่ในนี่ล่ะ
ค่ะ
เพราะว่า คำมัน มันก็ ตีไปคนละแง่ละมุมเนาะ
ค่ะปู่
มัน มันก็ เอาตามความฝันนั่นละเพราะว่า ปู่ก็ฝันแบบนี้ก็ตีแบบนี้
ค่ะ
โยมเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้ไปปล่อยปลาปล่อยปลาอยู่หนองน้ำหนองน้ำปล่อยไปมันมีจระเข้ตัวหนึ่งมาลอยมาหาเราแล้วก็บอกว่าปู่หนูตีตีแบบนี้แล้วมันตีแบบเดียวกันกับปู่ว่าสี่เจ็ดหนึ่ง
อืม อืม
เราตีเลขกันนะ
ค่ะ
แล้วว่า จังใดจังใดก็ให้มาสามตัวให้ เอฟ ซี จักงวดเนี่ยปู่ปู่ก็บอกจังซี่ล่ะ
อืม ท่วง
มันต้องมาสามตัวจักงวดต่ำให้จักงวด
อ่า ค่ะท่วงท่วงบัลลังก์คืนปู่ท่วงบัลลังก์คืนสามตัวตรงๆเนาะปู่เนาะ
แต่ว่าเลขน่ะมันตรงกัน อืม เพราะว่า บ่ท่านใด มื้อแลง ผู้ที่จุดธูปได้อันนี้มาเนี่ย
อืม
สิเอาสิเฮ็ด
อืม
มื้อแลง
อืม
สิอธิษฐาน
ค่ะ
ปู่มันมีของที่สิเอาให้เบิ่งอยู่ปู่สิเฮ็ดมื้อแลงนี่
ค่ะค่ะ ไปเว้าใส่ไปเว้าไปเว้าได้ไหมมันจะพอแล้วมันจะ ค่ะพี่น้องคะกาคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องปองปายเอาไปพิจารณาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็ขอให้พี่น้องเฮงเฮงรวยรวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อสุขภาพแข็งแรงค่ะตามต่อ สูตรของปู่ ห้าเจ็ดแปดได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ